Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจไมตรีน้องๆทุกๆคน ลูกๆหลานๆด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับความความจริงใจความรักที่มีให้กับกันนะคะ ขอให้พรที่ทุกคนให้มากลับคืนสู่สู่ทุกๆคนทุกๆท่าน ด้วยความเกรงใจด้วยความรักความผูกพันแล้วก็ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไปนะคะ มั่งมีเงินทอง
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.